เดี๋ยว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 เฮ้ย โอเค โอเค กราบสวัสดีฮะคุณผู้ชมฮะสวัสดี วันนี้เรามาอยู่กับเกมพ่นสี ใช่พ่นสี ที่ผมเคยเล่น มันเหมือนเกมหนึ่งคุ้นๆไหม มันเหมือนเกมไหนสักเกม แต่ก็ช่างเถอะ มางั้นเรามาเล่นในโหมด เอาชีวิตรอดก็แล้วกัน เอาแบบสั้นๆ ซึ่งนั่นเกมนี้เอาไว้เล่นแก้เบื่อ ไม่มีอัปเดตอะไรทั้งสิ้น เอาไว้เล่นแก้เบื่อโง่ๆเลย ใช่ ซึ่งนั่นผมก็โหลดมาเพื่อเล่นแก้เบื่อ คู่ต่อสู้ คือพวกที่มันมีธงอะไรประเทศอะไรพวกเนี้ย AI หมดเลย ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น AI หมดเลยก็เพราะว่า ถ้ามันเป็น AI จริงสงสัยมันคงฆ่าผมได้สักรอบหนึ่งละ แต่นี่ผมไม่เคยเห็นมันฆ่าผมได้เลยยกเว้นผมจะยืนเอ๋อให้มันยิง ซึ่งนั่นมันเป็นอะไรที่เหี้ย คือถ้าเราอยู่ในน้ำพวกเนี้ย มันจะทำการ เลือดให้เรา แต้ม energy พวกนี้ก็คือ เก็บจำนวน ก็คือดูดิ หลักพันแล้วอ่ะ เอ้ย เจอใครเมื่อกี้ เฮ้ย ใคร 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 เอาโป๊ะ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 เอ้ยนั่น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 คนนั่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 นไม่ดีบอทเอ้ยเอาเฮ้ยแอบเหรอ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 โดนไปชินี่ซึ่งนั่นมันเป็นอะไรที่โอ๊ยโดน damage ออกจากวงไม่ได้เลยเลือดลดรัวๆแค่โดนนิดเดียวก็ลดแบบขี้กระติ๋วเฮ้ยไอ้ชินี่เฮ้ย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 เลือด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 เฮ้ยไอ้นี่ไม่ธรรมดาไอ้นี่ไม่ธรรมดาเดี๋ยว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 ทำไมลงคลิปเราจะตายเออรอดโอ้ยเกือบตายเลยกูโอเค มารับปืนมาได้ปืนแล้วนี่อัปเกรดปืนใหม่ แล้วก็ไปเล่นในโหมดโหมดผู้เล่นโหมดต่อสู้ฐานก็คือตัวพ่นสีนั่นแหละโอ้เราได้เป็นสีเขียวแฮะคุณผู้ชมอย่าไปสนใจว่ามันมีคนไทยด้วย คนไทยเขาก็เล่นอยู่ แต่มันเดี๋ยวเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะลืมใช้ปืน โอเค คุณผู้ชมฮะ <laughs> เมื่อกี้เป็นเล่น ลืมใช้ปืนนี้ก็เลยใช้ เอาเป็นของให้ เราสนับสนุนเขาไปยังไงเขาก็ไม่อัปเดตเกมนี้หรอก มั้งนะ ใช่หรือ <laughs> มั้งไว้ก่อน มาลุย ดูความสามารถของ โอ้ มีคนใช้ปืนนั้นมันแล้วด้วย โอ้ ยิงลงมา ก่อน โคตรดัง ปง ปง เฮ้ย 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 ปง ยิง ปง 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 เดี๋ยว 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 ปง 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 เฮ้ย ไอแดงสไน